ยังไม่ทันได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยเฟี้ยว สวัสดีครับ Beatsway นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำเพลงโดยการใช้ Sample Oneshot นะครับ Sample Oneshot ก็คือการเอาแซมเสียงเนี่ยที่เป็น Audio เนี่ย One Shot นะครับ ก็คือจะเป็นเสียงเสียงเดียว อาจจะเป็นชิ้นเดียวคอร์ดเดียวนะครับ ก็คือตรงตัวเลย One Shot นะครับ เราก็จะเอาเสียง One Shot ต่างๆเนี่ยมา arrange มารวบรวมให้เป็นเพลงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้คู่กับ Splice นะครับ เป็น Free Royalty Sample นะครับ ไปดูกัน โอเค one shot นะครับ ด้วยความที่เป็น one shot ชิ้นแรกผมก็จะ search เลย kick นะครับ ชิ้นแรกที่ผมจะมาทำคือ kick ใน Splice เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้ด้วยนะครับ อาจจะเป็น one shot อย่างเงี้ยเราก็เลือกเลยเป็น one shot มันก็จะเป็นไฟล์ one shot ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นอาจฟัง ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวเท่านั้น ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะใช้จาก Splice เท่านั้นครับ สามารถใช้จากที่อื่นก็ได้ ไป search ที่ไหนก็เจอนะ สามารถ search แบบ kick drum one shot snare one shot chord one shot guitar one shot search ได้เจอหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไหนก็ได้หมด โอเค เราเลือกคลิกมาก่อน เอานี้แล้วกัน นุ่มดิ นุ่มๆ ลากเข้ามาเลย ได้ละเราจะทำให้มันเป็นแบบ disco house ชิลๆนะทำให้ทุกคนดู ตัวละหนึ่งจังหวะ เห็นไหม one shot copy มัน ค่อยๆ copy มันจนมันครบนะครับ ต่อไปเสียง snare ผม search snare เข้าไปปุ๊บ one shot นะครับ มันก็จะเป็น one shot ทั้งหมด อันนี้แล้วกัน รู้สึกว่ามันเป็น snare จริงๆดิ วางไปที่จังหวะ 2 และ 4 นะครับ มันมีวิธีวางกองอะไรต่างๆ นะ ผมเคยสอนไปคลิปก่อนหน้านี้ลองไปตามดูกันนะจ๊ะ ได้มาแล้ว ต่อไปเรา search เลย ชิ้นต่อไป Hi-hat นะครับ ลืมเลือกเป็น one shot ใช้นี้แล้วกัน ผมจะวางตัวละครึ่งจังหวะ 8 note ปึ๊บเข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ duplicate ต่อ ทีนี้ Hi-hat ผมขอเลือกสักตัวหนึ่ง ไม่ค่อยชอบ Hi-hat นิ่งๆ Hi-hat ที่บางกว่าเดิมมา ผมจะสอดแทรกไปในระหว่างของ Eighth Note นะครับ ระหว่างของคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะ จะใส่ไปตรงนี้นะ ก็เสร็จครึ่งเดียวกด Command D หรือ Ctrl D ใน Windows นะครับ เพื่อ Duplicate เบาเสียงมาลงหน่อย เอา texture เล็กๆ น้อยๆ ต่อไปเราไปที่อะไรดีกีตาร์ไหมกีตาร์นะครับ แล้วก็ search one shot ดูซิกีตาร์ one shot มีอะไรบ้าง One shot นะ เดี๋ยวจะผิดคอนเซปต์ one shot ก็ต้อง one shot เท่านั้น search ลงไปก่อน เอาไปลงไปเลย อย่าลืมนะครับ ถ้า sound มันหลอนด้วยการที่มัน mapping warp เองเนี่ย อย่าลืมเปลี่ยนไป complex นะ One shot ทีนี้ผม pitch เอา ลองฟังดูซิ pitch ไปบวก2ฟังเป็นเพลงไหม เปลี่ยนสีให้ แม้จะเป็น one shot ก็จริง แต่เราสามารถที่จะเอามา pitch ได้นะ มันก็ทำให้เพลงเราหลากหลายขึ้น one shot อีกสักอันเป็นอะไรดี E เปียโน เปียโนอ่ะเปียโนก็ได้ เปียโน ลองเสียงนี้ไปดูก่อนนะ ทีนี้เราลองมา pitch เทียบเสียงกันนะ เสียงนี้-7นะจ๊ะ complex Duplicate ไปเลย กีตาร์เราถูกบวก2เพราะฉะนั้นอันนี้จาก-8บวกไปอีก2ก็จะเป็น-6เห็นไหม เปลี่ยนสีให้ดู ลองฟังสองเครื่องเล่นด้วยกัน เห็นไหมเสียงเดียวกันละ ทีนี้ถ้าวางด้วยกันมันก็จะน่าเบื่อไปหน่อยเราขยับมาเป็น ให้มันเล่นคนละจังหวะกัน เห็นปะ ประมาณนี้ one shot อะไรที่จะเป็นไปได้อีก one shot ที่จะเอามาทำเพลงสมมติว่าผมเอาเสียง vocal แล้วกัน แล้วก็เลือกเป็น one shot นะจ๊ะ พยายามจะหาที่มันเป็น pitch นะ เพื่อจะได้แบบ ให้มันเป็นโทนเสียงเป็น pitch อย่างเงี้ยเพื่อจะได้ pitch ให้ทุกคนดู อันนี้ก็ได้นะ ต่อไปไปเทียบคีย์นะจ๊ะ ไม่ต้องคิดมากตอนเทียบคีย์อ่ะ เหมือนที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนนะ เอามันมาตั้งไปกดที่ pitch แล้วลูกศรขึ้นลงหามันยังไงมันก็เจอ หาไม่เข้า เอาสูงๆไหม อย่าลืมเปลี่ยนเป็น complex อันนี้ผมจะไม่ให้มันเปลี่ยน pitch คอยตามไอ้ข้างบน ผมจะเปลี่ยนเป็นโน้ตอื่น ต้องเจอ โอเค แสดงว่าโน้ตนี้จะแปลกที่สุด เปลี่ยนเสียว่า สวยงาม นี่ผมอยากบอกมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เพลงมันจะเท่ขึ้นไว้แต่ผมไม่สามารถทำคลิปยิบย่อยให้ดูได้ เพราะเนื่องจากคลิปมันอาจจะสั้นไป ผมจะสอดแทรกไปในทุกคลิปแล้วกัน ใครอยากคุ้มแม้เรื่องไหนจะรู้แล้วก็ขอให้ดูซ้ำเข้าไปนะครับ มันมีเทคนิคสอดแทรกตลอด ขนาดคลิปก่อนหน้านั้นทำ Audio Shop ใช่ไหม แต่ว่าก็สอน pitch key เทียบคีย์อยู่ดีอะไรเงี้ยก็ใครที่ชอบนะครับ ก็ติดตามแบบทุกคลิปแล้วกัน ต่อให้รู้แล้วก็ดูไปเถอะ ความรู้ไม่เสียหายอะไร ทีนี้เราเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมจะให้เสียงมันจืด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 อย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไร audio ใส่ plugin อะไรทั้งนั้นนะครับ เพียงแค่ลบเท่านั้นนะ ผมคุมตรงนี้นะ กดลบ คุมตรงนี้กดลบ ไปเรื่อยๆ ลองฟังนะ เห็นปะ ลบอีก อันสุดท้ายขอรัวๆขอรัวๆ เนี่ยลองฟังดูผมแค่ลบเองนะ เห็นไหมทีนี้มันจะมีเสียงปัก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 ก็คือการตัดที่แบบตัดแบบตัดมันเกินอ่ะมันก็จะมีเสียงปัก ได้ยินเสียงไหมมันจะจึกจึกจึกอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีวิธีการ fade in fade out นะครับให้มันแบบว่าลบคมอ่ะลบคม fade in fade out ก็คือค่อยๆเข้าแล้วก็ค่อยๆออก อะไรเงี้ย ผมก็ fade in fade out เขาเล็กน้อยนะครับแล้วเสียงไอ้จึกจึกอะไรมันก็จะหายเลย นะสามารถไปใช้กับอย่างอื่นได้นะบางคน edit ร้องอย่างเงี้ย ตัดทิ้งเลยอ่ะตัดทิ้งแบบไร้เยื่อใยเลยอ่ะ ไม่ใช้ fade in fade out มันก็จะดูไม่เนียนไม่ smooth นะครับ เห็นไหม มันไม่มีเสียงปึกปึกเหรอลองฟัง นี่คือ-10เนี่ยจริงๆเพลงอ่ะมัน คือคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้ผมก็เอาอันเดิมมานั่นแหละแล้วเมื่อกี้มัน-10ใช่ไหมผมก็ เมื่อกี้มันบวก10ผมก็บวก10ตาม ยังไม่ทันได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยเฟี้ยว ประมาณนี้นะครับการทำเพลงจาก Sample Oneshot นะครับก็นั่นแหละไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เนาะผมว่าถ้าเราเข้าใจทุกเทคนิคของการทำเพลงแล้วก็จะทำให้การทำเพลงของเราแบบว่าได้เรื่อยๆไม่มีตันนะครับได้เรื่อยๆหลายเทคนิควันนี้เบื่อเทคนิคนี้เปลี่ยนไปอีกเทคนิคหนึ่งนะครับแต่ละเทคนิคมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างๆนะครับมันก็จะทำให้เกิดเสน่ห์ใหม่ๆนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับคลิปวันนี้จบแล้วแหละขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม Beatsway นะครับช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับก็1วิวของคุณมีค่ากับเรามากนะครับต้องใช้กำลังใจเยอะมากสำหรับการทำคลิปสอนนะครับก็ฝากติดตาม Beatsway ทุกช่องทางด้วยนะครับข้อมูลต่างๆอยู่ใต้ description นี้นะครับแล้วก็ Beatsway เรามีหน้าร้านด้วยนะครับเรามีสตูดิโอนะครับที่พร้อมที่ให้บริการทุกคนนะครับสตูดิโอเราอยู่ที่โชคชัย 4 ซอย 28 นะครับก็คือเขตลาดพร้าวนั่นแหละยังไงก็ลอง search map มาดูได้นะครับก็ที่นี่รับบริการทั้งหมดเลยนะครับ Mix Master Record เพลงทำเพลงโฆษณาเพลงซีรีส์เพลงให้ศิลปินนะครับทุกอย่างที่เป็นเสียงนะครับเราทำให้หมดเลยนะครับใครที่สนใจก็ลองดูข้อมูลแล้วก็ติดต่อเข้ามาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ Beatsway เจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมารอลุ้นกันไปแล้วครับ